FM 89.5 MHz สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ต่อจากนี้ไป ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง รายการเพลินภาษานานาสาระ ดำเนินรายการโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภณ สาทรสัมฤทธิ์ผล สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่รายการเพลินภาษานานาสาระ วันนี้นี่ก็ เลยเวลาการ เปิดเทอมมาได้ สักระยะหนึ่งละ ขณะเดียวกันเด็ก โตๆหมายถึงมหาวิทยาลัยก็ทยอยเปิดกันไป เรื่องหนึ่งซึ่งเห็นแล้วก็ รู้สึก สะท้อนใจแค่นั้นไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายโกรธแค้น หรือเคืองหรือดีใจเสียใจอะไรไม่ได้ขนาดนั้นเป็นแต่เพียงรู้สึกไป ตามประสา ครูแก่ๆคนหนึ่งแล้วกัน เห็นเขามาโพสต์มาแชร์กันในโลกออนไลน์ โลกโซเชียลกันว่าที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง จัดงานวันไหว้ครูแล้วก็องค์การนักศึกษาหรืออะไรประมาณอย่างนี้ล่ะ ก็ออกมาประกาศว่ายกเลิกการกราบครูในวันไหว้ครู ให้มีแต่เพียงไหว้เท่านั้น ต้องตีความกัน ไหว้ กราบ นึกภาพว่าตอนที่ ผู้แทนนักศึกษาของแต่ละห้องแต่ละวิชาเอกแต่ละชั้นปีอะไรเงี้ยนะถือ พานชายคนหญิงคนแล้วก็ คลานเข่าไปแล้วก็ไปวางต่อหน้าประธานในพิธีซึ่งอาจจะเป็น อธิการบดีมั้งถ้ากรณีระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็ผู้แทนก็วางพานไว้ข้างๆแล้วก็หมอบกราบลงไปแล้วก็ยื่นพานนั้นไปอันนี้คือ กราบ ขณะที่ไหว้เนี่ย ก็อาจจะเหมือนกับเวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็ยกมือมาประนมไว้ที่หน้าอกจึงเป็นเรื่องของการไหว้ มันจะไม่มีอะไรหรอก ถ้าหากว่า กระแสของการ ดูข่าวเรื่องนี้แล้วมันมักจะเสียงแตกอ่ะเป็นธรรมดาล่ะ จะอยู่ในสังคมไหนประเทศไหนเสียงแตกด้วยกันทั้งนั้นแหละอย่าว่าแต่ในสังคมไทยเลย เสียงที่หนึ่ง ก็เอาภาพ โรงเรียนนานาชาติมา แล้วก็มีครูฝรั่งนั่งกันเป็นทิวแถวมีเด็กฝรั่งเด็กลูกครึ่งหรืออะไรเงี้ยหมอบกราบลงไปท่ามกลางครูฝรั่งนั้นก็ยกพนมมือขึ้นมารับไหว้เป็นภาพที่สวยงามนี่ก็เป็นภาพเปรียบเทียบกันขึ้นมา มันเหมือนกับคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฝรั่งเองเขาชื่นชมในแง่มุมหนึ่งคือเรื่องของการที่ เด็กไทยเรามีกิริยามารยาทที่งดงามมีประเพณีการไหว้ครูแบบนี้น่าสนใจพานดอกไม้ธูปเทียนมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยก็จะมองอย่างนั้น ขณะที่เสียงอีกมุมหนึ่งก็บอกว่า ยกเลิกการกราบ เลิก การเป็นไพร่ทาสสักทีเถิด นั่นหมายความว่าการที่เราจะตีความเอาว่าการกราบสะท้อนความเป็นไพร่เป็นทาส ตรรกะข้อนี้นี่มันใช่ไหม มันอยู่ตรงเนี้ย มันใช่หรือเปล่า ว่าการหมอบกราบ ก็เรายังกราบพระได้ กราบพ่อแม่ได้กราบผู้หลักผู้ใหญ่ได้ แม้กระทั่งพระพุทธรูปที่ไม่ได้มีชีวิตจิตใจเราก็ยังกราบ แล้วทำไมถึงไปตีความว่าการกราบครูบาอาจารย์สะท้อนความเป็นไพร่เป็นทาสอันนี้คือเป็นเรื่องของการต้องไปตีความค่อนข้างที่จะให้ลึกซึ้งหน่อย ในส่วนตัวนั้นพบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอจะกราบไม่กราบเธอจะไหว้ไม่ไหว้มันก็ไม่ได้ทำให้ความเป็นครูของฉันมันเสื่อมถอยลงไปหรือมันจะดูโดดเด่นขึ้นมาก็แล้วแต่ แต่สิ่งซึ่งห่วงในสังคมไทยก็คือการไร้จุดยืนของเรา เราเอาความพึงพอใจเป็นที่ตั้งแล้วเราก็เอาจุดที่มันเป็นจุดที่คนเขาพร้อมที่จะไปยืนอยู่ตรงนั้นกับคุณอันนี้ไม่ว่ากันนะพูดแล้วนะว่าไม่ว่ากันเนื่องจากเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลถ้าท่านคิดว่าสิทธิส่วนบุคคลท่านก็ต้องฟังเหมือนกันว่าผู้จัดรายการก็มีสิทธิส่วนบุคคลที่จะแสดงความคิดเห็นในฐานะคนเป็นครูเช่นเดียวกัน ไม่เป็นไร สิ่งที่ห่วงก็คือว่า มีเพื่อนฝูงที่เป็นครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนั้นบอกว่าก็แล้วแต่ ฉันไม่เข้าร่วมในพิธี ก็แค่นั้นเธอจะไหว้ใครก็เรื่องของเธอเธอจะกราบใครก็เรื่องของเธอฉันไม่เข้าด้วย ถ้าหากว่ามันไปอย่างนี้เยอะๆเข้าเนี่ยนะ พิธีไหว้ครูก็จะไม่เหลือในสังคมไทยเพราะคุณไม่รู้จะไหว้ใครในเมื่อ ไม่มีครูมาให้ไหว้ นี่ก็ยังตั้งใจอยู่ว่าเปิดเทอม ก็คงจะไม่ให้เด็กมาเที่ยว ไหว้ในตอนต้นชั่วโมงท้ายชั่วโมงล่ะ คืออย่างนี้โดยส่วนตัวนะในฐานะผู้สอนภาษาไทยวรรณคดีไทยวัฒนธรรมไทยเนี่ยเราจำเป็นต้องสอดแทรกเรื่องพวกนี้เข้าไปเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของ อาการภาษา เป็นเรื่องของการสะท้อนอะไรต่ออะไรหลายๆอย่าง ดังนั้น ฉับพลันที่อาจารย์โสพลเข้าห้อง นักศึกษาซึ่งจะต้องมีหัวหน้าห้องหรือผู้แทนห้องก็จะบอกว่านักศึกษาทำความเคารพ นักศึกษาก็จะ ไหว้กันจะหลอนอาจารย์โสพลก็จะบอกว่าหนูไหนลองก้มลงไปกราบให้ถึงโต๊ะ แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาพร้อมกันแล้วค่อยพูดว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ลองใหม่ก็ทำอย่างนี้ตอนเลิกก็เหมือนกันนักศึกษาทำความเคารพก็กราบลงไปขอบคุณค่ะขอบคุณครับ อย่างที่ได้พูดแล้วว่าเธอไม่ขอบคุณฉันก็ไม่เป็นไรเงินเดือนฉันก็เท่านี้ เธอขอบคุณฉันมากผลประเมินการสอนฉันดีแค่ไหนฉันก็เงินเดือนฉันก็ขึ้นมาได้แค่นี้แหละ 2% 3% นี่แหละมันก็ไม่ได้มากมายหรือลดต่ำไปกว่านี้แต่สิ่งซึ่งเราจำเป็นจะต้องสอนเขาก็คือเรื่องของกาลภาษาเทศะภาษาอาการภาษาหลายๆเรื่องเนี่ยมันปนกันอยู่ในเรื่องเดียวซึ่งจำเป็นจะต้องจำแนกแยกแยะให้ถูก จะมีคนออกมาโต้แย้งกันแหละว่าอ๋อไม่ต้องไปคิดแทนเด็กหรอกไปสอนอะไรเด็กเดี๋ยวถึงวันหนึ่งที่เด็กเขาไปทำงานเขาไปหาตังหาอะไรเขาก็ปรับตัวได้เองเขาแหละบอกอ้าวแล้วทำไมถึงจะไม่ฝึกตั้งแต่นาทีนี้ ก็นาทีนี้เขาฝึกทำไมอ่ะในเมื่อเขาฝึกไป ประทานโทษนะ เขาคือลูกค้านะ เขาคือลูกค้าของอาจารย์นะ อาจารย์ต่างหากที่ต้องเอาใจเขาเอ้าไปมองเรื่องการศึกษาเห็นเป็นเรื่องของลูกค้าเรื่องพ่อค้าเรื่องอันโน่นอันนี้ไปกันใหญ่ เขาเอาเงินมาให้นะแต่ถึงวันหนึ่งเนี่ยเขาไปทำงาน เขาไปในฐานะของคนทำงานเพื่อให้ได้เงินแต่นี่เขามาเรียนของอาจารย์เขาเอาเงินมาให้อาจารย์นะถ้าไม่มีเงิน ค่าทงค่าเทอมค่าลงทะเบียนพวกอาจารย์ก็ไม่มีเงินเดือนเอาไปกันใหญ่ นี่คือสังคมไทยเราตอนนี้มันวนปนเปกันไปหมดไม่ว่าจะเรื่องถูกเรื่องผิดเรื่องกลางกลางหรืออะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้พูดนะครับว่าท่าน คิดหรือท่านทำแล้วมันไม่ถูกไม่ได้พูดแต่เพียงว่ามุมใครก็มุมใคร ถ้าหากว่าการที่สมมติอาจารย์โสภณอยู่ในมหาวิทยาลัยที่บอกว่ายกเลิกการกราบ งั้นโสภณก็ไม่เข้าครับ ไม่เข้า ไม่เข้าถ้าเกิดมีกวนเยอะๆก็ไม่เข้าไม่เข้า จะเกิดอะไรขึ้นภาพครูที่อยู่บนเวทีนั้นก็จะดูโหรงเหรง นักศึกษาเองก็เหมือนกัน เกิดไปตั้งเพจเกิดไป เที่ยวส่งกระจายข้อมูลอะไรกันก็ไม่ต้องมีมันก็จะมีแต่เด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ อยากจะไหว้ครู กลุ่มหนึ่งก็ไม่อยากจะไหว้ครูตกลงพิธีกรรมทั้งหลายนั้นเนี่ยซึ่งสะท้อนความเป็นไทยเนี่ยมันก็หายหมดเลย หายหมดอ่ะท้ายที่สุดเราก็จะได้หุ่นยนต์ เราก็จะได้อะไรที่ดูแปลกๆโผล่ขึ้นมาในสังคมไทยแม้ มาถึงต้นรายการก็มาบ่นภาษา ผู้เฒ่าผู้แก่เสียแล้วแต่ก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ยังมีเรื่องที่ขออนุญาตพูดว่าบ่นนิดหนึ่งเถิดพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
กลับมาคุยกันต่อว่าด้วยเรื่องของ มุมมองเป็นเรื่องต่างมุมมองแล้วกันมุมมองที่แตกต่างสะท้อนให้เห็นถึง ช่วงวัยสะท้อนเรื่องแนวคิดเรื่องการอบรมสั่งสอนอะไรเงี้ยมันสะท้อนหลายอย่างความจริงแล้วเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับคนรุ่นใหม่นี่มีเรื่องให้พูดเยอะมากแล้วเราก็พูดกันมานานเมิน 20-30 ปี 40 ปี 50 ปีเราก็จะพูดกันว่าคนรุ่นนี้เป็นอย่างนั้นคนรุ่นโน้นเป็นอย่างนี้อะไรเราจะพูดกันอย่างนี้อยู่เป็นประจำ เรื่องหนึ่งเลยตอนนี้นี่โรงเรียนก็เริ่มเปิดกัน ไปละแล้วก็มีเรื่องที่ เป็นเรื่องการกลับเข้าไปเรียนอยู่ในโรงเรียนที่เรียกว่ากลับไปเรียนแบบออนไซต์กันแล้วล่ะ การกลับไปเรียนแบบออนไซต์ก็อาจจะมีเรื่องราวที่มัน อาจต้องปรับเปลี่ยนเนาะเช่นว่าเรื่องของการสวมแมส ใส่หน้ากากสวมหน้ากากถ้าเกิดเดินในที่โล่งอาจจะไม่ต้องหรือเดินวิ่งออกกำลังกายไม่ต้องแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ละ เรื่องหนึ่งเลยคือเรื่องของ ทรงผมนักเรียน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านก็พูดเป็นทำนองว่า เรื่องนี้นี่มันเป็นเรื่องของ การเข้าใจผิดในแง่ของการสื่อสารทั้งนี้ก็เพราะว่า มีผู้สื่อข่าวไปถามว่าข้อเรียกร้องเรื่อง ใช้ภาษาว่าภาษาข่าวนะใช้ว่าเสรีทรงผมซึ่งก็ฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเอาเป็นว่าการไว้ผม ทรง อิสระเสรีอะไรประมาณอย่างเงี้ย ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านมองเรื่องนี้อย่างไร ท่าน ตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านก็บอกว่ามันน่าจะเข้าใจผิดในแง่ของการสื่อสารหรือเปล่าเพราะว่า กระทรวงศึกษาธิการ ไม่ได้มีระเบียบเรื่อง ทรงผมกำหนดไว้ เนื่องจากโรงเรียนที่สังกัด ศึกษาธิการนี้มีหลายบริบท ดังนั้นเนี่ยกระทรวงมีหน้าที่คุมระดับนโยบาย ส่วนเรื่องทรงผมนี่เป็นอำนาจของโรงเรียนของผู้บริหารและคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นผู้ออกแบบ และกำหนดมาตรการทรงผมของแต่ละโรงเรียน ไม่เกี่ยวข้องกับศึกษาธิการและไม่ต้องการให้ลงโทษนักเรียนในมิติของความรุนแรงเรื่องทรงผม ท่านตรีนุชเทียนทองท่านยังกล่าวว่าเราเน้นในมิติของการศึกษาและให้นักเรียนเข้าถึงระเบียบวินัย แต่ในเรื่องทรงผมเราไม่ได้มีข้อห้ามใดๆหรือกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน เมื่อถามมาแล้ว การเรียกร้องของกลุ่มนักเรียนซึ่งใช้ชื่อว่ากลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยนะครับกลุ่มนักเรียนเลวไม่ได้เพิ่งเกิดนะเกิดมาหลายปีละ ขอให้แก้กฎกระทรวงให้นักเรียนไว้ทรงผม ทรงอะไรก็ได้ อันนี้เนาะไปถามเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ท่านเลขาอัมพรพินสาท่านก็บอกว่า เรื่องนี้นี่เป็นบทบาทของคณะกรรมการสถานศึกษาที่จะกำหนดให้ทรงผมเป็นแบบไหนอย่างไร ซึ่งเราก็คือสพฐ.นี่เน้นเรื่องการมีส่วนร่วมระหว่างนักเรียนผู้ปกครองและครูเป็นหลัก ส่วนภาพที่ยังมีการลงโทษนักเรียนไว้ผมผิดระเบียบนั้นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขทำได้เพียงกำชับไปยังหน่วยปฏิบัติเพราะทุกสังคมต้องมีกติกา แต่ถ้าใครฝ่าฝืนก็ต้องมีข้อกำหนดว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่ไม่ต้องการให้ใช้ความรุนแรงกับนักเรียน และก็อยากให้แต่ละโรงเรียนดำเนินการไปตามเสียงส่วนใหญ่ของนักเรียนและชุมชนที่อยู่อันนี้อาจจะสะท้อนเรื่องของ ประชาธิปไตยมั้ง แล้วก็เรื่องของ สังคมที่อยู่ละแวกนั้น ท่านเลขาธิการสพฐ.ท่านก็บอกว่าไม่กังวลเรื่องการกำหนดทรงผมว่าจะเป็นการลิดรอน สิทธิของนักเรียนหรือไม่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอ่ะถ้าเผื่อว่าใครเอาเรื่องนี้มาทำเป็นประเด็น แต่ถ้าเผื่อเข้าใจ ระเบียบก็จะรู้ว่าเป็นเรื่องของแต่ละสถานศึกษา ซึ่งควรไปเรียกร้องที่โรงเรียนของตัว เมื่อถามว่าแล้วถ้าโรงเรียนอ้างกฎกระทรวงล่ะ เลขาธิการสพฐ.ก็บอกว่า อ้างไม่ได้ เพราะระเบียบไม่เปิดช่องให้อ้างนั่นก็หมายความว่าผู้ใหญ่เขาพูดเป็นว่าเขาเขียนกลางกลางเอาไว้ส่วนแต่ละโรงเรียนจะไปมี ข้อบังคับย่อยซึ่งอยู่ใต้ระเบียบอันนี้ ก็สุดแท้แต่ คงจะตีความได้อย่างนั้นนะว่าก็สุดแท้แต่แหละมาถึงเรื่อง ของโรงเรียนเด่นๆโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนมัธยมวัด ธาตุทองซึ่งก็มีประเด็นที่น่าสนใจเนื่องจากว่า ให้เสรีภาพ ให้นักเรียนได้เลือกทรงผมขึ้นกับความเหมาะสมของแต่ละคน ฉีกกรอบวัฒนธรรมแบบเดิมๆแบบทรงผมนักเรียนไทยหัวเกรียน เสมอติ่งหูอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของโรงเรียนมัธยมวัด ธาตุทอง เรื่องนี้นี่มีคนมองว่ามันเป็นเรื่องของเสรีภาพซึ่ง นักเรียนน่าจะได้เลือก ในสิ่งซึ่งเหมาะกับตัวเขาเองสร้างบุคลิกภาพความมั่นใจหรืออะไรก็ตามแต่ขณะที่ หลายคนอาจจะคิดอยู่ในใจว่าทรงผมไม่ได้มีส่วนช่วยให้เรียนดีหรือเรียนไม่ดี มีการไป สัมภาษณ์ เจ้าของตำแหน่ง Miss Tiffany Universe 2017 ซึ่งก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนวัด ธาตุทอง น้องก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าดีใจที่โรงเรียนเคารพสิทธิของนักเรียนไม่ว่าผมทรงไหนเราก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่แค่รองทรงสูง ในตอนวัยเด็กแม้จะมีการตรวจผมบ้างแต่มัธยมวัดธาตุทองก็เปิดโอกาสให้เด็กคนนี้ได้โชว์ศักยภาพและก็ได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำ เป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจที่จบจากมัธยมวัดธาตุทองเขาคงไม่ได้เพิ่งจะมา เปิดเสรีหรอกแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เพิ่งเกิดเพราะว่าเรื่องของกลุ่มนักเรียนเลวนั้นเนี่ยเขาเรียกร้องกันมานานมากละ ขออนุญาตลงไปดูที่ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียนในปี 2563 วันที่ 30 มีนาคมอันนี้ปรากฏอยู่ในนั้นสมัยนั้นเนี่ยท่านณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เสนอเพื่ออธิบายถึงสิทธิและเสรีภาพเนี่ยมีข้อหนึ่งคือระเบียบข้อ 4 ได้บอกว่า นักเรียนชายจะไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้ กรณีไว้ผมยาวด้านข้างด้านหลังต้องยาวไม่เลยตีนผม ด้านหน้าและกลางศีรษะให้เป็นไปตามความเหมาะสมและเรียบร้อย อันนี้เขียนกว้างๆสำหรับ นักเรียนชาย ส่วนนักเรียนหญิงจะไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้ กรณีไว้ผมยาวให้เป็นไปตามความเหมาะสมและรวบให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่มีละว่าเสมอติ่งหูหรืออะไรยังไง ก็ เขาเขียนกันไว้แค่นั้นถามว่าแล้วมีข้อห้ามไหมมีเหมือนกัน ในข้อห้ามในระเบียบข้อ5บอกว่าห้าม 1. ห้ามดัดผมแต่คุณผมหยิกธรรมชาติกันแล้วไป 2. ห้ามย้อมสีผมให้ผิดไปจากเดิม ถ้าคุณผมแดงผมอะไรมาก็ไม่ว่ากัน 3. ห้ามไว้หนวดหรือเคราอันนี้อาจจะต้องวงเล็บนะวงเล็บว่าขึ้นอยู่กับ ศาสนาด้วยหรือเปล่าเพราะบางศาสนาก็ไว้หนวดไว้เคราไว้ผมยาวได้เนี่ยเนาะ รวมไปจนถึงการกระทำอื่นใดซึ่งไม่เหมาะสมกับสภาพการเป็นนักเรียนเช่นการตัดแต่งทรงผมเป็นรูปทรงสัญลักษณ์หรือเป็นลวดลายคงเห็นนะว่าบางคนก็ เชียร์ทีมฟุตบอลที่ตัวเองรักก็ ไปตัดให้มันเป็นลายอย่างนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้เขาก็ไม่ให้ ยังไงก็ตามแต่ระเบียบนั้นเนี่ยยังบอกว่าให้สถานศึกษาโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาหรือคณะกรรมการบริหารโรงเรียนวางระเบียบ เกี่ยวกับการไว้ทรงผมของนักเรียน ที่มีความเฉพาะเจาะจงได้เท่าที่ไม่ขัด หรือแย้งกับระเบียบ และให้ยึดหลัก พัฒนาบุคลิกภาพที่ดีของนักเรียนรวมถึงการมีส่วนร่วมของนักเรียนสถานศึกษาผู้ปกครองและชุมชนท้องถิ่นนั่นหมายความว่า เป็นเวลามา2ปีละ2ปีมาแล้วล่ะที่เราคุยกันเรื่องนี้ว่ามันก็ให้เสรีกันมานานแต่บางโรงเรียนนั่นเนี่ยเขาอาจจะมีเหตุผลความจำเป็นอะไรของเขาหรือเปล่าก็อาจจะตราเอาไว้ คนที่จะเข้าไปเรียนคุณก็ย่อมจะต้องเข้าใจดีอยู่แล้วว่า เขา บังคับหรือไม่บังคับให้ทำอะไรอันนี้ว่าด้วยเรื่องทรงผมขณะเดียวกันก็มีเรื่องของ การแต่งชุดไปรเวท ไปเรียนหนังสือเรื่องนี้ก็ไม่ได้เพิ่งเกิดอีกเช่นเดียวกันก็เกิดมา 2-3 ปีละ บางโรงเรียนก็เลยถือโอกาสที่จะงั้นก็ให้แต่งไปรเวทเป็นเวลา1เดือนอันนี้โรงเรียนเอกชนถามว่าขัดต่อระเบียบไหมไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่ามันอยู่ที่คณะกรรมการคือบางคน ก็ชอบอ่ะเพราะว่าไม่ต้องมานั่งใช้ เสื้อขาวแล้วก็ซักออกก็ลำบากขณะที่บางคนบอกว่าข้อดีการแต่งกายตามหมายถึงมีเครื่องแบบมันก็ดีเป็นระเบียบ ไม่ทำให้แบ่งแยกฐานะเกิดเหตุก็รู้เลยว่าโรงเรียนไหนชื่ออะไรนามสกุลอะไรหรือแม้กระทั่งหนีเรียนก็ดูได้ง่ายนี่จะเป็นข้อดี แต่พอมองข้อไม่ดีของการ ให้สวมชุดเครื่องแบบนี่ก็ มีข้อไม่ดีเยอะเชียวเช่นว่าไม่พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก เรื่องถัดมาคือเรื่องต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกปีเปลืองเงินผู้ปกครอง บางโรงเรียนก็ประทานโทษหากินกับชุดของนักเรียนก็เลยให้มีหลายแบบเสื้อหนาวก็มีกีฬาสีก็มีชุดพื้นเมืองมีเป้มีหมวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นทางทำหากินของโรงเรียนอีก การสวมชุดเครื่องแบบก็ใส่ไปที่อื่นไม่ได้ คือความจริงก็ใส่ได้แหละแต่ก็คงจะไม่มีใครใส่ชุดนักเรียนไปเดินห้างในวันหยุด บางโรงเรียนก็ไม่เหมาะกับ เสื้อผ้าขาวๆอย่างนั้นเพราะว่าบางโรงเรียนถนนมีแต่ฝุ่นถนนลูกรังใส่เสื้อขาวก็สกปรกง่าย รวมไปจนถึงการหมดอายุของ เสื้อผ้านั้นหมายถึงว่า คือมัน จบไปแล้วอะว่างั้นเถอะบริจาคข้ามโรงเรียนก็ข้ามยากอีกเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เราคงต้องกลับมาทบทวนกันว่าในประเทศเสรีแบบไทยเราเนี่ยเราจะเสรีกันอย่างไรบ้างเราจะเสรีแบบอเมริกาหรือเปล่าหรือยังไง ท้ายของรายการนี้อยากจะชี้ให้ท่านเห็นแต่เพียง ว่าระมัดระวังว่าการ ขออนุญาตใช้คำของท่านอาจารย์ นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับท่านบอกว่า ถ้าเราไม่ จัดการให้เรียบร้อยเนี่ยจะกลายเป็นว่า ปลดปล่อยนักเรียนจากความเป็นทาสของทรงนักเรียนหมายถึงทรงผม และมันจะมีความหมายแต่เพียงการหยิบยื่นนักเรียนไปสู่ความเป็น ทาสของแฟชั่น เท่านั้นอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจกับถ้อยคำของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์เราเลย เมื่อการเลิกนู่นเลิกนี่สะท้อนความเป็นทาสนู่นนี่นั่นอะไรท้ายที่สุดหนีจากทาสหนึ่ง ไปเป็นอีกทาสหนึ่งก็ฝากไว้ให้ทุกท่านได้เอาไปขบคิดกันกลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าขอบคุณสำหรับการรับฟังมาโดยตลอดสวัสดีครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ